ครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับ พัทลุง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็ถือเราเดินมาได้ถึงระดับหนึ่งนะครับ ได้อันดับสองของภาคใต้ ก็เป็นตัวแทนของภาคใต้นะครับ ร่วมกับกระบี่ ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเพื่อคัดขึ้นดิวิชั่นหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นแรงเชียร์ตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดสุดท้ายนะครับ ก็มันจริงๆนะครับนักฟุตบอลของเราแรงเชียร์เป็นเป็นส่วนสำคัญนะครับนักฟุตบอลเราเล่นผิดพลาด ก็ต้องขอบคุณที่แฟนๆให้กำลังใจ นะครับ เตือนบอก ฟุตบอลเราเล่นดีก็ให้กำลังใจนะครับ มันฟุตบอลมันไม่แน่ครับ บางคนบางวันก็เล่นดี บางวันก็เล่นไม่ได้เรื่อง แต่ในระบบทีมของเรานะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ต้องยอมรับว่าโค้ชจุนได้เล่นระบบทีมได้ดี ก็และยิ่งช่วงหลังของเราก็ต้องยอมรับ ไม่ใช่ว่าแก้ตัว ว่ามันกรอบไปหน่อย เล่นวันเสาร์วันพุธวันเสาร์วันพุธนี่วันพุธนี้ก็เจอกับท่าเรือ ก็เล่นเต็มที่เลยครับ ถึงแม้ว่า พุธที่แล้วเราแพ้มา สามศูนย์ แต่เราสู้เต็มที่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับ บอลภูมิภาคเราก็ไม่ห่วงแล้ว เราได้เข้าไปแชมเปี้ยนลีกแล้วเพราะฉะนั้นเล่นกับท่าเรือเราก็เล่นโดยความไม่กดดันอะไร ก็ขอเชิญแฟนๆนะครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มาให้กำลังใจกันนักฟุตบอล และการวิ่งเข้าสู่ดิวิชั่นหนึ่งซึ่งต้องแข่งขันใน สิบสอง ทีม คัดเหลือ สี่ ทีม เราก็จะทำให้ดีเต็มที่นะครับ แข่งในบ้าน ห้า นัด ไปแข่งนอกบ้านนะครับ ห้า นัด นอกบ้านก็คือภาคอื่นทั้งนั้นไม่ใช่ภาคใต้ครับ เรากับกระบี่ไม่ไม่พบกัน เพราะเขาแบ่งสองสายสายละหกทีมเรากับกระบี่คนละสายกัน เราไม่แข่งที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพ นี่ก็เป็นเรื่องที่ ต้องไปเจอในสิบครั้งเหย้า ห้าครั้งเยือนห้าครั้ง ก็ขอให้เป็นกำลังใจกันต่อ และเรายืนยันว่าเราจะทำทีมพัทลุงเราให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อที่ให้พี่น้องชาวพัทลุงเรามีความสุข กับการกีฬา ฟุตบอลก็เป็นเรื่องที่ทำให้เยาวชนประชาชนของเรามีความสุขนะครับ เป็นกีฬาที่ยอดนิยมของโลกของประเทศนะครับ พัทลุงเราบอลก็ดีมาตั้งแต่ บรรพบุรุษนะครับ วันนี้ก็ดี นะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้รุ่นหลังได้เดินต่อในเกมกีฬาฟุตบอล ซึ่งคงขยายไปเรื่อยๆ ไปสู่ลักษณะอาชีพ ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ฟุตบอลก็เป็นอาชีพ นักกีฬาฟุตบอลก็เป็นอาชีพ เพราะฉะนั้นก็ นักกีฬาฟุตบอลของเราก็คงเป็น สินค้านะครับ อย่างหนึ่งในอนาคตเหมือนบราซิลนะครับ บราซิลเขา นักกีฬาเขาเป็นสินค้าออกนำเงินเข้าประเทศนะครับ เราก็อยากเห็นพัทลุงอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ผมเองในฐานะผู้จัดการทีมนะครับ โดยการบริหารของคุณนาทีรัฐกิจประการประธานสโมสร และทีมงานทุกๆคนนะครับ ทั้งโค้ชจุนสทบีจ่าเหล็ก และก็กำนันพัฒน์ทุกๆคนนะครับ น้องสิริพรบานทิพย์ก็ต้องกราบขอบพระคุณแฟนคลับทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ